สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Rebirth ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพาคายไปผ่านมังกรกันครับผม Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ตัวใหม่นะครับแม่งโหดจัดเลย ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเซอินนะครับ คือแต่ว่ามันก็น่าจะมีกันสักหนึ่งตัวนะ แต่เป็น ซี ศูนย์ ใช่ไหมผมก็เป็น ซี ศูนย์ นะครับ ซึ่ง มังกรเนี่ยมันตีนานนะ คือถ้าเกิดเป็น ซี ศูนย์ นะครับเซอินอ่ะ ก็เอาคายมาเล่นดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็น ไอ ดี ใหม่ๆน่ะ มันยัง login ไม่ครบ ยี่สิบ วันนะครับ มันก็จะไม่มีเซอินใช่ไหม แต่คายมันเป็นตัวแจกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปลงให้ดูนะครับ ซึ่งของเรานะครับที่ทำก็คือ อ่าเราใส่เป็นเซตครีนะครับ คือถ้า C ยังน้อยเนี่ยนะครับ ก็ต้องใส่เซตครีนะ แล้วก็ทำครี เอ่อ นะครับ มันจะมีครีของตัวเองอยู่แล้ว ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ใส่ไป เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นว่าเพื่อนๆจะใส่แหวนครีอะไรเพิ่มนะครับ เมนก็ต้องใส่ทำ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำ crit damage เยอะๆเนี่ยของผมเนี่ย crit damage สองชิ้นเลยนะครับ แล้วก็สองชิ้นนี้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ทำออฟทำอะไรนะครับ แล้วก็จุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนเนี่ยเราจะได้จากบิสกิตอยู่แล้วนะครับ ห้าสิบสี่ ใช่ไหม แล้วก็ จะมีจากลาเชลอีกนะครับ อ่า น่าจะ ยี่สิบสองไหม นะครับ อ่ะ ลาเชล ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบหก นะครับ จะขาด ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถ้าเกิดใครดันได้ก็ดันนะครับ ถ้าของใครมันดันได้ก็ ทำ ยี่สิบสี่ นะ มันจะได้ ติดจุดอ่อนตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิด ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ของผมก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เจ็ดสิบหก บวก ห้า ก็ แปดสิบเอ็ด ก็ติดค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ เพราะว่าเราต้องเล่นหลายคอนเทนต์นะครับ เราอาจจะ ทำของแบบเป๊ะไม่ได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่นะครับ ให้ลงวันละ ยี่สิบ รอบนะ เพราะว่าจะได้ของคูณสองนะครับ ซึ่งถ้าใครไหวมังกรสิบเอ็ดเนี่ย ก็ไปมังกรสิบเอ็ดเลยนะ แต่ผม ผมลองแล้วนะครับ ก็คือ ไม่ไหวนะครับ สิบเอ็ด เนี่ย เพราะว่ามังกรสิบเอ็ดเลือดมันเยอะมากนะครับ อย่างมังกรสิบเนี่ย อ่า เลือดจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ แต่มังกรสิบเอ็ดเนี่ยเลือดอยู่ที่ ห้าแสน กว่าเลยนะครับ เอ่อทีมเนี่ยมันยืนไม่ไหวนะครับ มันมันตายก่อนเนาะเพราะว่า คือถ้าจะไหวเนี่ยผมว่าต้องเป็นเซอินที่ซีสูงสูงนะเออหรือว่า ถ้าคายนี่ซีสูงสูงผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหมนะ เพราะว่าถ้าเซอินอะซีสูงสูงเซอินมันแรงมากนะครับ เออแล้วก็อัพสกงอัพ skill อะไรเงี้ยแต่ว่าคายนี่ มัน มันไม่ได้ damage เป้าเดี่ยวไงนะครับเออแต่ว่ามันมันโหดตรงที่อ่ะมันมี skill ที่แบบว่าตีธรรมดานะครับ แล้วก็ออก damage เรื่อยๆเนาะแล้วก็มี skill สองอันเนี้ยนะครับที่เออเอ้ย skill เนี้ยนะครับที่คิด damage กับเลือดอะไรเงี้ยนะครับ เออมันก็จะเลยแบบแรงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า skill นะครับ skill ตั้งค่าแบบนี้นะครับ เราจะตั้งเอ่อ ยู อี ไว้ก่อนนะครับหนึ่ง สองนะครับ ซึ่งมันจะข้ามไปบิตกิตสามเลยเนาะแล้วก็ เราก็จะโดนตีนะครับ มันก็จะถึงจะฮิวได้ มันก็จะกลับมาสองนะครับหนึ่งนี่ตั้งไว้เผื่อชุบนะ ก็จะวนแบบนี้นะครับ แล้วสี่เนี่ยนะครับ แล้วก็ไป เอ่อลด เกาะมันนะครับ แล้วก็ห้า หก damage ไปนะครับ เจ็ดกลางโล่แล้วก็แปดจิ้มนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ easy นะครับ ง่ายเลยนะ เดี๋ยวผมว่าจะไปพยายามผ่าน เอ่อไฮด้าสิบเอ็ดกับวัวสิบเอ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองทำทีมก่อนนะครับ ก็ ถ้าทำผ่านเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะตามไปกันติดๆเลยนะครับ ก็ไปเลือกดูกันนะครับ ว่าจะทำอะไร เพราะว่าตอนนี้มันมีกิจลง ยี่สิบ รอบต่อวันอยู่เนาะ ก็ถ้าขยับไปได้มันจะได้ได้อุปกรณ์เยอะๆนะครับผม แต่ว่ามันยากนะ แต่ เอ่อแอดปาด้ากับปาร์คาวผมว่ามันดวงมันยังไงไม่รู้นะ มัน เปิดได้เปิดเข้าเองอะนะครับ C มันเริ่มสูงแล้ว C มันเริ่มแบบ C สี่อะไรอย่างนี้แล้วนะครับ คือถ้า C หกเนี่ย ผมว่าผ่านสบายแต่ว่ามี C สี่นะครับ ก็ เดี๋ยวไปลองดูก่อน แต่คิดว่าน่าจะไหวนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับผม อ่านี่เห็นว่า skill เนี่ยหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้านะครับ คือแม่งแรงอะนะครับ แรงมาก แล้วสังเกตว่า ทีมแบบยืนสบายเลยนะครับยูอีเนี่ยผมเปลี่ยนของเป็นเซต เลือดนะครับหมดเลยนะเป็นแบบเซตหัวใจอะนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้หมดนะครับ เลือดมันประมาณหมื่นสี่มั้ง เออเมื่อกี้ก็ลืมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจบตีมังกรเดี๋ยวผมเปิดยูอีให้ดูนะครับ แล้วก็ ตัวอีวานผมก็ ไม่ได้บล็อกแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เอาไว้ พี วี พี ไว้ได้แล้ว ผมเอาไว้แบบเน้นกลางโลกก็ อยากให้มันให้ทำให้เพื่อนอื่นๆนะครับ จะได้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ลองมาก็ยังไม่มีแพ้นะครับ ก็น่าจะเห็นกันนะครับ มันมันผ่านแบบขาดๆเนี่ยบอสจะตายแล้วนะครับ ผ่านแบบขาดๆเออก็บล็อกมันอาจจะไม่ได้แบบว่า กลางยกโล่แล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า ป้องกันมันเยอะนะครับอืม อันนี้นะครับเราก็ไปถึงสามสิบกว่า turn แล้วใช่ไหมนะครับบอสมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเวลาไหลไปหลาย turn อ่ะ เนี่ยมันก็เลยยากนะครับที่ จะผ่านสิบเอ็ดได้นะครับเออ สิบเอ็ดก็ตีได้เกินครึ่งหลอดอะนะครับแต่ว่าคายมันตายตัวอื่นยังไม่ตายนะ คายมันตายอะมันไม่ไหว ถ้าใครผ่านสิบเอ็ดแบบใช้คายก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับมีเทคนิคยังมีเทคนิคเทคนิคยังไง อ่าเนี่ยนะครับบอสตายละจบละ เนี่ยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อ่านี่นะครับ ได้ของได้ของ โอ้มันดู ดี พี เอส ไม่ได้ดู damage ไม่ได้เนาะแบบ arena นะครับอ่ะส่วน อ่าของของ ยู อี นะครับ เปิด stat กับของให้ดูอ่ะเนี่ย ยู อี เลือด หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับใส่เป็นเลือดหมดเลยนะ เอช พี เปอร์เซ็นต์ สี่ชิ้นเลยนะครับแต่ว่าออฟไม่ได้เลือกหรอกออฟก็ แบบไม่ได้สวยอะไรนะครับเห็นว่ามันไม่ออฟไม่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์เลยมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ คือก็ทำไปมันมันมันไหวอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดใครแบบ มีของนะครับก็ไปเลือกทำของสวยๆให้มันนะครับอืม อ่านี่ส่วนอีวานนะครับอัตราบล็อกมันเหลือแค่สามสิบแล้วนะครับตอนแรกผมทำเจ็ดสิบมั้ง นะเพราะว่าเวลายกโล่เนี่ยเราจะได้อัตราบล็อกยี่สิบเอ็ดนะครับตอนแรกก็ทำประมาณเจ็ดสิบ ตอนนี้ก็เป็นป้องกันเพิ่มนะครับจากผม สองพันหกร้อย มั้งนี่ตอนนี้กลายเป็น สามพันหนึ่งร้อย นะครับ เวลามันยกโล่เพื่อนๆจะได้อึดเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ง่ายๆนะครับสำหรับตัวคายนะครับผมแล้วก็เออคายเนี่ยมันเอาไปลงปราสาทได้ด้วยนะครับผมก็ไปลองลงแล้ว ก็อย่างว่าจะเป็นปราสาทของไอรีนใช่ไหมครับ เออ ก็ผมลงได้ไปหกแสนนะผมลอง หกแสนกว่านะผมลองลงเทียบกับ เทียบกับทีมเฟิงเยี่ยนเนี่ยอ่าเก่งกว่านิดหน่อยนะครับเก่งกว่านิดหน่อย อ่านี่นะครับนี่เขาก็เริ่มมีอันนี้ยังยังเฟิงเยี่ยนอยู่นะครับอันนี้เห็นไหมอันนี้แปดแสนหกนะครับ ใช้คายนะ ก็คือใครไม่มีตัวก็ใช้คายได้นะครับ สบายๆ โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสั้นๆไม่ต้องยืดเยื้อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Seven Knights Rebirth นะครับเดี๋ยว ไปรีบทำทีมมาตี วัวกับไฮด้านะครับเอาลงคลิปให้ดูเออแล้วก็เนี่ยถ้ามีท่าเนี้ย ผมแม่งอยากได้ท่านี้ที่สุดในสี่ท่าเลยอะแต่คือสัตว์ผมกดไปสามทีแล้ว มันยังไม่ออกนะครับคือท่าเนี้ยมันจะตีธรรมดาแล้วมันจะเพิ่ม damage อีกสามสิบสองเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากยี่สิบสามอะนะครับมันก็ แรงอะอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ อะนะครับแฮกเอ เอช พี เป้าหมายอะนะครับ แรงแรงจริงนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับ Seven Knights Rebirth วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับใครจะเติมเงินก็ Pay to Win Top Up นะครับใส่ Code GAND